สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวทุเรียนกันนะคะ วันนี้เราไปได้ทุเรียนมา2กล่องนะคะ นี่ค่ะ เราอยากจะบอกว่ากล่องแรกเรากินไปแล้วนะคะ อันนี้คือกล่องที่2นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ กล่องหนึ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 เยนใช่ไหมลูก 3,000 เยนนะคะ ราคาไทย 900 บาท 800 900 บาทประมาณนี้เรามารีวิวกันดูไหมว่าทุเรียน 800-900 บาทมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ชงนี่ค่ะ เฮ้ย ได้3 เม็ดอ่ะทุกคน 800-900 บาทแต่แบบว่าหอมมาก อันนี้คือหมอนทองนะคะ นี่ แม่ให้น้องอิงเลือกก่อนว่าน้องอิงจะกินอันไหน
หนูกิน
เลือกเลย เอานี้โอเค นี่ค่ะดูนะคะ นี่ค่ะหมอนทอง ยั่วๆจ้า ถามว่าแพงไหมแพงมากนะคะ แพงมากแต่ ก็คือว่าปีละครั้งอ่ะ แล้วตอนนี้นะ ตอนที่เรากินเนี่ยนะ จะบอกให้คือป๊าป๊าเหม็นมาก แล้วเราต้องเปิดคางเซนเปิดดูดอากาศก่อนนะคะ เรามากินกันเลย